ได้การอยู่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้มาพบกับสองอ้วน ชาแนลเหมือนเดิมจ้า
จ้า
มื้อนี้มาพบกับเมนูปลาเผาจ้าเมี่ยงปลาเผา
ปลาเผา จ้า
แซ่บๆจ้า
แซ่บแล้วก็เฮามีแผ่นปอเปี๊ยะเหลือเนาะจ้า
เฮ็ดมื้อนั้น
จากเมื่อวานจ้า
เมื่อวันก่อนเมื่อวัน เหมือนเดิมจ้า
ก่อนอื่นกะเดี๋ยวขอแซ่แผ่นปอเปี๊ยะก่อนเด้อพี่น้อง มันต้องแบบกินไปแซ่ไปจ้า
คือ สิแช่ไว้ก็มันสิเปื่อยโพด
มันเปื่อยจ้า แช่แล้วมันก็จะออกมาเป็นแผ่นใสๆแบบนี้นะพี่น้องจ้า
เอาก็มาห่อ
เฮากะ ห่อเลยบัดนี้จ้าพี่น้อง
มีของข่อย ย่านสองแผ่นเลย
ใส่ผักลงก่อนจ้า
ปลาเผาก็บ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้า
ซื้อจ้าพี่น้อง ซื้อแบบที่เพิ่นเผาไว้แล้วจั่งซี้นะจ้า
อันนี้ก็ กินได้
จ้า
แซ่บๆมาเด้อพี่น้อง ปลาเผา
นี่มีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานพร้อมจ้า แต่ว่า มักน้ำจิ้มหวานหลายกว่าพี่น้อง
นี่นะก็ข่อยสิว่าเด้อ
จ้าเฮาสิได้เป็นแผ่นแบบนี้จ้า เฮาก็ห่อเลยบัดนี้พี่น้อง คำแรกจ้าพี่น้อง กินเลยจ้าบัดนี้
คำแรกบ่พี่น้อง เอาลูกชิ้นสองหน่วยเลยพี่น้อง มันอันกินแนวหมู่นี้มันต้องกินคำน้อยบ่ได้เพราะมันใส่หลายอย่าง คำกลมๆ
คำที่สองเฮากะ จัดของเตรียมของจ้าพี่น้อง
จัดของเตรียมของ เจ้าจะเป็นไส
เฮากะ เตรียมของไว้เพื่อที่สิห่อนี่ละจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจ้า ใส่เข้าไปเลยจ้า พี่น้อง ข้าวปุ้นเลยบัดเนี่ย ปลาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งหนึ่งลืมลูกชิ้นจ้า คำแรกจ้า ใส่ลงไปใหม่พี่น้อง โรยน้ำจิ้มเนาะ จ้าพี่น้องเห็นบ่ ราดเลยบัดนี้จ้า เอา ห่อบัดนี้พี่น้อง คำที่สองจ้ะ
คำแรก อันปลานี่ก็เมี่ยงได้เด้อพี่น้อง มันจะกินจั่งซี้ดอก โอ้ย โอ้โหเนาะ แบบนี้ อันผู้ใดเป็นไพร่เป็นเขยนี่ คันสิไปกินเฮือนปู่เฮือนย่ากัน แต่ผู้เจ้าสิกินคำใหญ่สิ
กินบ่ได้ดอก
จะไปกินเด้อ จะไปกินเมนูอื่นเด้อ ก็สิบอกให้
พี่น้อง ราดลงไปเลยจ้ะ
มันจะอายเขา กินบ่รู้ขนาดข่อยคำหย่อมไว้เลย
ห่อบัดนี้พี่น้อง อันนี้คำน้อยๆจ้ะ ว้าว
ข่อยสิปั้นไว้จังซี่นะ ข่อยสิปั้นคำจังซี่ไว้ นี่ ข่อยสิปั้นปลาใส่นี่ไว้ นี่ นี่คำของข่อย
เมี่ยงปลากินกับแผ่นปอเปี๊ยะกะแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ลองซื้อมาเฮ็ดเบิ่งจ้า เตรียมเครื่องพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้จ้า
เตรียมไว้พี่น้อง
ใส่ปลาลงไปพี่น้อง ใส่ลูกชิ้น ราดน้ำจิ้มแหน่จักหน่อยจ้า ห่อเลยบัดนี้จ้าพี่น้อง ตอมใส่กันจ้า จ้า หนึ่งคำ เตรียมเครื่องไว้คือเก่าจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาจ้า
บ่เป็นการบ่เสียเวลา
หาปลาก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง
ฮะ เจ้า
ฮะ
ไปหาปลา
หาปลาก่อน ลูกชิ้นเมื่อกี้เกือบติดคอจ้าพี่น้อง มันเป็นหน่วยโพด แบ่งเคิ่งก่อนเด้อจ้า ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆคือเก่าจ้าพี่น้อง โอ้ย กินคำใดก็แซ่บจ้า
กินได้ไหม กินได้ไหม มาเร็ว
หลานน้อยจ้า เสียงแวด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 กันนี่ละ ผู้นี่ละ สวัสดีครับ นู่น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  กล้องอยู่ทางนู้น
เดินมาทางนี้ดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดี ครับ
ครับ
เอ้า หนูกินอะไร หนูกิน เอาเลย หยิบเอา หยิบเอา กินเลย ว้าว อร่อยไหม
อร่อย
เหมือนเดิมพี่น้อง
กินหม่องท้องมันก็แซ่บๆ ตัวละจ้า มันๆ แหน่จักหน่อย
บอกเลย แซ่บคนก็เรียกกินเอา
เหมือนเดิมจ้าพี่น้อง
บุญมาเมื่อกี้มันเป็นไง เมื่อกี้มันเป็นไงอะ
เอามา แซ่บ แซ่บมาก มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เด้อ ไปที่เบิ่งเบิ่งเนี่ย
อ๋อ เหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ย คือกินแต่หม่องแซ่บแท้เนาะบาดนี่
หม่องมันแซ่บเนาะ
โอ้
โอ้โหเนาะ หม่องไหนมันแซ่บ
แซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งจ้า ปกติเฮากินเมี่ยงปลาเผา เฮาก็กินเมี่ยงแต่ผักเนาะจ้า ลองซื้อแผ่นปอเปี๊ยะ
ปกติข้อยกินแต่กับปลาจ้า
<laughs> ลองซื้อแผ่นอันนี้มาเมี่ยงเบิ่งพี่น้อง แซ่บเด้อจ้า แซ่บ
นี่ นี่ แล้วก็มาจังซี่ ห่อมาจังซี่
ผักมื้อนี้เฮาก็มีบ่กี่อย่างดอกจ้าพี่น้อง ถ้าแบบ
เฮ็ดเป็นคำจังซี่พี่น้อง
กินน้อยๆแซ่บๆ มันหาได้บ่ครบทุกอย่างจ้า โอ้ หลงแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ลืมใส่ผักตัว
อืม
จะกินแบบวิธีนี้ก็ง่ายดีคือกันจ้าพี่น้อง ก็แล้วแต่ความถนัดไผมันจ้า แต่ว่าถ้าเฮากินแบบเป็นคำจั่งซี้ก็แซ่บจ้าพี่น้อง ค่อยๆห่อ แต่ว่าก็อาจจะบ่ทันใจสำหรับผู้กินเร็วจ้า
ข้อยยังมักอันสลัดสดอยู่พี่น้อง แซ่บหลายมื้อนั้น อุ้ย กิน มื้อนี้ก่อนสลัดสดด้วยเนาะ
สลัดโร
เออ นั่นแหละ สลัด บ้านข้อยเอิ้นสลัดสด
สองอ้วนซื้อแผ่นปอเปี๊ยะตัวนี้มาเฮ็ดสลัดโรลจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันห่อใหญ่มันเหลือ ก็เลยลองเอามาเมี่ยงกินใส่ปลาเผาจ้า
แซ่บ
แซ่บ
นี่สิ ได้การอยู่
คำสุดท้ายจ้ะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ล่ำลากันจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ สำหรับผู้ติดตาม
จ้า ขอบคุณ ขอบคุณคนทุกคนที่มาฮักแพงสองอ้วนจ้า คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามสองอ้วนเด้อจ้า ฝากพี่น้องจ้า ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้ว ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องสองอ้วนชาแนลจ้า ฝากกดติดตาม
นั่นดี
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า ให้สองอ้วนชาแนลนะเด้อจ้า
ฝากเลยนะครับ
บ๊ายบาย